มาเลือกชมเลือกช็อปนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้านะคะ ที่หน้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ หลากหลายท่านนะคะ หลากหลายหน่วยงานด้วยนะ วันนี้นะคะ ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ จัดงานนะคะ ตอนนี้นะที่ที่มาเลือกช็อปนะคะสองหน่วยงานแล้วนะ ที่มาเลือกช็อปสองหน่วยงานแล้วค่ะ คุณลูกค้าจะไปร่วมงานหรือเปล่านะ ถ้าคุณลูกค้าไม่สะดวกออกมาจากหน่วยงาน ถ้าคุณลูกค้าไม่สะดวกนะคะ ออกมาจากสำนักงาน คุณลูกค้านะคะสามารถแจ้งนะคะ กับแอดมินได้เลยนะ บอกว่าให้ไปส่งที่หน่วยงานหน่อยได้เลยจากคุณลูกค้าขาสั่งซื้อผลิตภัณฑ์สินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา หนึ่งพัน บาทขึ้นไป หนึ่งพัน บาทขึ้นไปวันนี้นะคะ เรามีบริการ Delivery จัดส่งฟรีนะคะ ในอำเภอเมืองค่ะ คุณลูกค้าขาในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะคะ คุณลูกค้าจ๋า แล้วจัดส่งให้จ้ามี Delivery ด้วยนะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่กำลังมองหาเนาะของขวัญของฝากนะคะ ในช่วงเทศกาลงานเกษียณนะ ติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยจ้า สั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์วันนี้สับสั่งซื้อนะคะ สิบ กล่องขึ้นไป คุณลูกค้าขาสั่งซื้อ สิบ กล่องขึ้นไปนะ บริการจัดส่งฟรีค่ะ แต่ถ้าซื้อไม่ถึงนะคะ ก็จะมีค่าจัดส่งเพิ่มเติมอยู่ที่นะคะ หนึ่งร้อย บาทค่ะ อย่างเช่นคุณลูกค้าสั่งซื้อเนาะใส่เป็นกล่องใหญ่ๆแบบนี้ใช่ไหมกล่องละสี่ร้อยห้าสิบใช่ไหมคุณลูกค้าสั่งสามกล่องนะคะ สั่งสองกล่องเก้าร้อยใช่ไหมก็บวกค่าจัดส่งไปอีกหนึ่งร้อยบาท ก็จะเป็น หนึ่งพัน บาทแบบนี้ค่ะ ได้เลยค่ะ แล้วแต่คุณลูกค้าสะดวกนะคะ เห็นไหมสวยไหมคะ <laughs> แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าไม่ต้องใส่กล่องหรอกใส่ถุงแก้วก็ได้นุ่มก็จะแพ็คใส่ถุงแก้วให้ราคาผืนละสี่ร้อยบาท ราคาผืนละสี่ร้อยบาทสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด จ้า ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ วันนี้คุณลูกค้าก็มาเลือกชมเลือกช็อปเนี่ยค่ะกำลังแพ็คเพิ่มเติมให้อยู่นะ เพราะว่านะคะ ถ้าอย่างแบบว่าคุณลูกค้ามาถึงหน้าร้านใช่ไหมคุณลูกค้าก็จะมาเลือกช็อปช็อปช็อปไปเลยแบบนี้ค่ะ มันจะได้สะดวกแล้วก็เร็วด้วยนะ เพราะว่าถ้าแบบว่าจะมาแพ็คกันแบบไอ้นี้มันมันแพ็คไม่ทัน <laughs> เพราะว่าท่านท่านหนึ่งนะคะ ขั้นต่ำนี่คือสั่งแบบเจ็ดชิ้นแปดชิ้นอย่างนี้เลยค่ะ <laughs> นะคะเดี๋ยวแพ็คไม่ทันนะคะขออนุญาตแพ็คไว้แบบนี้ละโอเค สวยเห็นไหมอันนี้เป็นสีเทาค่ะผืนนี้จะเป็นสีเทาค่ะ สวยมากเลยเดี๋ยวน้องขออนุญาตหยิบริบบิ้นก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้านะคะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านเลยจ้า มาเลือกชมเลือกช็อปนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้าของฝากนะคะ ที่หน้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ หน้าร้านอยู่ในปั๊มปตทค่ะ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด อยู่ห่างจากหอโหวดบึงพลาญชัยเพียงแค่สองกิโลเมตรเท่านั้น คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหานะคะ ของขวัญของฝากของอ่าของที่ระลึกงานเกษียณของรับไหว้งานแต่งนะ คุณลูกค้าค่ะหรือว่านะคะจะให้ทางร้านของเรานะคะ จัดทำของที่ระลึกในรูปแบบงานใด คุณลูกค้าก็สามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ รวมไปถึงนะคะ เดี๋ยวเดือนต้นเดือนตุลาคมนะ ต้นเดือนหน้านี่แหละ <laughs> ต้นเดือนหน้าก็อีกแค่กี่สัปดาห์เราสองสัปดาห์เองเนาะนะคะ ก็จะเป็นช่วงบุญกฐินอีกนะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่แบบว่าเป็นเจ้าภาพใช่ไหมแล้วกำลังมองหาของที่ระลึกอย่างเงี้ย สอบถามได้นะ มีเยอะเลยค่ะ <laughs> มีเยอะแยะมากมายนะคะ ให้คุณลูกค้านะคะ ได้ชมได้ช็อปกันด้วยนะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยจ้ะชื่นชอบนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนนะคะทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้ค่ะในรูปแบบของขวัญของฝากเป็นไงคะ สวยงามมากๆเลยใช่ไหมคะ เซตนี้ สี่ร้อยห้าสิบ บาท เซตนี้ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ กล่องใหญ่จัมโบ้แบบนี้นะคะ ขนาดหน้าผ้า หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ สองร้อยเซนติเมตรนะคะ เพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านก็นำไปตัดเป็นชุดนะนำไปตัดเป็นชุดมินิเดสตัดได้เลยค่ะ รอบอกไม่เกิน สี่สิบ นิ้วค่ะอ่าแล้วก็ตรงรอบเอวนะคะ ไม่เกิน สามสิบสี่ สะโพกไม่เกิน สี่สิบสี่ ความยาวชุดได้ถึงนะคะ สามสิบห้า นิ้วค่ะ ความยาวแขนอยู่ที่ แปดจุดห้า เป็นความยาวแขนสั้นเนาะ คุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อนะคะนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลย จะไปตัดเป็นเสื้อคลุมนะคะ ก็สามารถนำไปตัดได้เช่นเดียวกันค่ะ สวยถูกใจแน่นอน สวยถูกใจแน่นอนค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะขออนุญาตนะคะแพ็คนะคะ เพิ่มเติมนะคะ เพิ่มเติมที่หน้าร้านของเราก่อนค่ะ เยอะเลย มีให้ชมให้ช็อปเยอะเลยจ้า ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกๆท่านนะจ๊ะแวะมาดูแวะมาช็อปได้เลยค่ะ หน้าร้านอยู่ในปั๊มปตทค่ะ หน้าร้านอยู่ในปั๊มปตทอยู่ตรงข้ามธนาคารอาคารสงเคราะห์ อยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลจุรีเวชนะคะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถนะคะ แวะมาดูแวะมาชมได้เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้าที่หน้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าคะคุณลูกค้านะคะ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ สนใจสั่งซื้อผ้าตัดเสื้อ สนใจสั่งซื้อนะคะ ผ้าตัดชุดคุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวทางร้านของเราจัดส่งให้จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ งานผ้าไทยของฝากเยอะแยะมากมายนะคะ โอเค สีเทาค่ะ เส้นนี้สีเทาอีกหนึ่งกล่องก่อนนะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านเลยค่ะ เลือกชมเลือกช็อปได้เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้านะคะ มีให้ชมให้ช็อปนะคะ เยอะเลย งานผ้าไทยของฝาก <laughs> งานผ้าไทยของฝากสวยๆค่ะ เบอร์โทรศัพท์ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด นะคะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตปักหมุดให้ก่อน โอเค น้องขออนุญาตปักหมุดข้อความให้ก่อนนะคะ โอเค เบอร์โทรเบอร์นี้ค่ะ เป็นเบอร์โทรของร้านแม่มะลิผ้าไทยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด จ้า ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกๆท่านนะคะ สนใจนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนนะคะ ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าอยู่ต่างอำเภอนะ คุณลูกค้าจะได้เข้ามาในเมืองนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถทักเข้ามาก่อนได้นะ เดี๋ยวให้ทางร้านของเรานะคะ แพ็คสินค้าไว้รอ ได้เลยจ้ะพี่ ได้เลยค่ะ แล้วก็จะเข้ามานะคะ วันไหนนะคะ วันที่วันไหนวันอะไรวันที่เท่าไหร่เวลาไหนคุณลูกค้าก็สามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะ แต่มีโอนมัดจำครึ่งหนึ่งนะจ๊ะ รับขออนุญาตรับยอดโอนมัดจำครึ่งหนึ่งค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งได้เลยค่ะ ได้เลยได้เลยทางร้านจัดทำให้นะ สวยสวย โอเค นี่เป็นไง สวยไหมคะ <laughs> อันนั้นก็ผูกริบบิ้นจ้ะ สวยถูกใจแน่นอนสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจเนาะงานผ้าไทยของขวัญของฝากผู้ใหญ่นะคะต้องมาเลือกช็อปที่หน้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะคุณลูกค้าคะหน้าร้านเปิดให้บริการทุกวันนะคะตั้งแต่สิบโมงเช้าค่ะตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าเลิกงานอ่ะแล้วกลัวมาไม่ทันเนาะเพราะว่าไปร่วมงานใช่ไหมก็หกโมงเย็นใช่ไหมกว่าคุณลูกค้าจะได้กลับไปแต่งตัวอีกเนาะกว่าจะมาถึงที่ร้านแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าสามารถแจ้งล่วงหน้าได้นะอย่างเช่นคุณลูกค้าจะมาถึงอะประมาณห้าโมงครึ่งแบบนี้คุณลูกค้าก็สามารถทักเข้ามาโทรเข้ามาก่อนได้เดี๋ยวทางร้านมาเปิดร้านให้นะคะอยู่ใกล้ๆเองแป๊บเดียวก็ถึงค่ะ <laughs> นะคะถ้ามาที่หน้าร้านแล้วเห็นประตูปิดอยู่คุณพี่จ๋าเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด คุณพี่สามารถเซฟเบอร์โทรเบอร์นี้ไว้ก่อนได้เลยนะคุณลูกค้ามาถึงที่หน้าร้านคุณลูกค้านะคะก็โทรหานะคะร้านของเราได้เลยนะคะแล้วก็เราก็จะออกมาจากบ้านเนาะประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีไม่เกินนี้ค่ะคุณพี่จ๋าคุณพี่สามารถทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเซตนี้สีเทาเซตนี้สีเทาสีเทา silver สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยหรือว่าจะมาเลือกชมเลือกช็อปที่หน้าร้านก็ไม่มีค่าจัดส่งเนาะราคากล่องละสี่ร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์วันนี้สั่งซื้อสิบกล่องจัดส่งฟรีค่ะแต่ถ้าวันนี้คุณลูกค้าบอกว่าซื้อแค่สองกล่องเก้าร้อยบาทมีค่าจัดส่งเพิ่มเติมอีกหนึ่งร้อยบาทเป็นนะคะเก็บเงินปลายทาง หนึ่งพัน บาทนะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยจ้ะยินดีต้อนรับนะคะคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยเนาะเลือกชมเลือกช็อปนะคะงานผ้าไทยของฝากนะคะนำไปมอบนำไปใช้งานได้หลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นของรับไหว้งานแต่งเนาะหรือว่าช่วงเทศกาลบุญกฐินนี้นะคะคุณลูกค้าเป็นเจ้าภาพใช่ไหมคุณลูกค้านะคะอยากได้ของที่ระลึกนะคะให้กับผู้หลักผู้ใหญ่เนาะเป็นของขวัญของฝากผู้ใหญ่คุณลูกค้าสามารถนะคะเลือกชมเลือกช็อปนะคะผลิตภัณฑ์สินค้านะคะของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก่อนได้เลยจ้ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะพี่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะงานผ้าไทยสวยๆนะคะจากร้านของเราคุณลูกค้าจากงานผ้าไทยสวยๆนะคะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจ้างานผ้าไทยของฝากเยอะเลยยินดีต้อนรับค่ะมาเลือกชมเลือกช็อปนะคะที่หน้าร้านก่อนได้เลยจ้า แต่สวยๆทั้งนั้นเลย <laughs> มีตั้งแต่ผ้าขาวม้ามีตั้งแต่ผ้าขาวม้ามีผ้าพันคอขาวม้าใช่ไหมราคานะคะใส่กล่องนะราคารวมใส่กล่องเรียบร้อยอ่ะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทก็มีนะคะอย่างเช่นคุณลูกค้าใช้เยอะเนาะยี่สิบสามสิบกล่องแบบนี้ค่ะยี่สิบสามสิบกล่องแบบนี้ค่ะคือแบบว่าเอ่อเอาราคาสักร้อยกว่าบาทมีไหมมีนะพี่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้ะราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะคุณลูกค้าใช้กี่ชิ้นใช้กี่เซตนะคะคุณลูกค้าสามารถแจ้งนะคะไว้ได้เลยนะแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะเดี๋ยวทางร้านจัดเตรียมไว้ให้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นแบบงานสั่งทำแบบนี้คุณลูกค้าก็โอนมัดจำนะคะโอนมัดจำครึ่งหนึ่งเนาะแล้วคุณลูกค้าจะเข้ามารับนะคะวันวันไหน นะคะ วันที่เท่าไหร่เวลาอะไรคุณลูกค้าก็สามารถแจ้งกับแอดมินไว้ได้เลยจ้า เราก็จะส่งรูปให้เนาะ <laughs> ส่งรูปให้คุณลูกค้าเลือกใช่ไหมทีนี้ก็คุณลูกค้าก็อ่าเวลาจะมาคุณลูกค้าก็มารับที่หน้าร้านได้เลยค่ะ จะได้ไม่ต้องรอนาน จะได้ไม่ต้องรอนานนะจ๊ะนี่ค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณทุกๆหน่วยงานนะคะ ทุกๆหน่วยงานเลยนะคะ ที่มาเลือกช็อปนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้าที่หน้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจ้า ยินดีต้อนรับจ้ะพี่ แวะมาดูแวะมาช็อปก่อนได้ค่ะ งานผ้าไทยของฝากค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นแบบว่าเป็นสีน้ำเป็นสีแบบออกฟ้าๆเนาะนี่ค่ะไปออกสีเทาอมฟ้าประมาณนี้นะคะ สวยไหม <laughs> สวยนะคะ ราคากล่องละสี่ร้อยห้าสิบค่ะ ราคากล่องละสี่ร้อยห้าสิบบาท มาเลือกชมเลือกช็อปที่หน้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลยจ้ะ สวยสวยสวยนี่ค่ะ ก็จะแพ็คใส่กล่องเตรียมไว้ให้ด้วยนะคะ บางส่วนบางส่วน เพราะว่าบางทีคุณลูกค้ามาก็แบบว่าเนาะต้องรีบเนาะเราก็ต้องทำไว้ด้วยนะคะ สวยทุกผืนเลย สวัสดีจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยจ้า งานผ้าไทยของฝากสวยๆค่ะ อืม ว้าว นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสีเทาอมฟ้านะคะ ชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ แปดสิบ อันนี้สามกล่องอะ <laughs> สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ พี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านเลยจ้า สนใจติดต่อเลือกช็อปทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่หนึ่ง หกศูนย์ศูนย์แปด ค่ะ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่หนึ่ง หกศูนย์ศูนย์แปด จ้า งานผ้าไทยของฝากวันนี้นะคะ ผ้าห่มผ้าคลุมค่ะ เป็นผ้าห่มเนาะ ผ้าห่มผ้าฝ้ายทอมือสี่ตะกอ ผ้าห่มผ้าฝ้ายทอมือสี่ตะกอนะคะ ก็จะมีความหนาความนุ่มนะคะ ความสวยความคลาสสิกเนาะ สำหรับคุณลูกค้านะคะที่เคยใช้นะ คุณลูกค้าบอกว่าอุ๊ยอยากได้อยากได้เพิ่มเติมจังเลยอ่ะ เพราะว่าผืนที่มีอยู่มันหายไปหมดแล้วใช่ไหม คุณพี่ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย แล้วขอบอกก่อนว่าเป็นผ้าทอนะคะล็อตใหม่ล่าสุดเลยคุณลูกค้าคะ ผ้าของเรานะคะจะเป็นงานผ้านะคะที่เป็นทอใหม่ล่าสุดเลยคุณพี่จ๋างานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกๆท่านนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะ งานผ้าไทยของฝากจ้า สวยถูกใจแน่นอน <laughs> สวัสดีค่ะ แพ็คแพ็คแพ็ค ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ กด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube ด้วยนะ สวยๆทั้งนั้นเลย อืม สวยๆ หน้าร้านอยู่ในปั๊มปตทค่ะ อยู่ตรงข้ามธนาคารธอส อยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลจุรีเวชนะคะ มาเลือกชมเลือกช็อปก่อนได้จ้ะ งานผ้าไทยของฝากนะคะ มีมากมายหลากหลายรายการเลยนะคะ มาเลือกดูเลือกชมก่อนได้จ้า สนใจสินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะ นี่ยังไงสวยไหมคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถมาเลือกชมเลือกช็อปนะคะ ที่หน้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก่อนได้ ราคาเซ็ตละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ราคาเซ็ตละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท คุณลูกค้าขาแวะมาดูแวะมาช็อปที่หน้าร้านของเราก่อนได้เลยจ้ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สั่งซื้อนะคะ ผ่านทางช่องทางออนไลน์วันนี้ สั่งซื้อนะคะ สิบ ผืนขึ้นไปบริการจัดส่งฟรีนะ แต่ถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อไม่ถึง สิบ ผืนนะคะ ทางร้านขออนุญาตนะคะ บวกเพิ่มนะคะออเดอร์ละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ขออนุญาตบวกเพิ่มออเดอร์ละ หนึ่งร้อย บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย แต่คุณลูกค้าบอกว่าไม่ได้ซีเรียสเลยนะคะ ขอเพียงแค่แบบว่าใส่ถุงแก้วให้ก็ได้เนาะไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องใส่กล่องแบบนี้ก็ได้ได้เลยจากคุณพี่ขาราคาผืนละ สี่ร้อย บาทค่ะ ราคาผืนละ สี่ร้อย บาท คุณลูกค้าขาสวยไหมแต่ถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อ สอง ผืนนะสั่งซื้อ สอง ผืนเดี๋ยวจัดโปรพิเศษให้นะคะเหลือเพียงแค่ เจ็ดร้อย บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยมีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ คุณลูกค้าสามารถขอดูขอชมรูปนะคะภาพเพิ่มเติมนะคะ คุณลูกค้าทักเข้ามาโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด นำเบอร์โทรเบอร์นี้นะนำไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์เข้ามาได้เลยค่ะเดี๋ยวทางร้านนะคะจะส่งรูปนะคะ ให้คุณลูกค้าได้เลือกด้วยนะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ